สวัสดีค่ะ วันนี้จิตจะพามาดูตั๊กแตนตำข้าวค่ะ มาดูลีลาท่าทาง โหเขา การที่เขาเวลาเขามาดักหากินแมลงหรือสัตว์อะไรต่างๆเนี่ย โหท่าทางเขาสมกับชื่อเขาจริงนะ ตั๊กแตนตำข้าวหรือตั๊กแตนต่อยมวย แล้วแต่ไอ้บางที่นะบางคนนะบางคนก็ตั๊กแตนต่อยมวยอะไร เพราะไอ้ท่าทางเอกลักษณ์อะไรของเขาเนี่ยเหมือนตั้งท่าชกมวย ตั้งการ์ด สวยงามดีค่ะไอ้แมลงชนิดเนี่ยโหเวลาเขาล่าเหยื่อเขาเป็นแมลงที่สวยงามมาก แต่เวลาเขาเจออาหารที่เจอแมลงแต่เขาเป็นแมลงที่กินเนื้อนะคะ กินเนื้อกินแมลงกินหนอนกินสัตว์ กินอะไรพวกเนี้ย กินเนื้อสดๆอะไรเงี้ย กิน พอได้สังเกตเขาก็ค่อนข้างนานพอสมควรเท่าที่ได้ศึกษาได้ดูอะไรเขา พฤติกรรมล่าเหยื่อของเขานี่โหดร้าย <laughs> ร้ายมาก เวลาเท่าที่เห็นกับตานี่นะ เคยเห็นเขาแบบล่าตั๊กแตนอะไรเงี้ย โอ้โห แขนหรือขาหน้าเขาเนี่ย แข็งแรงมาก แล้วก็ไวมาก แล้วก็การกินของเขาก็ไวมากด้วย เป็นแมลงที่สวยงามมาก และน่ามองน่าชมน่าเลย แต่ช่วงที่เขาล่าเหยื่อล่ะ ช่วงที่เขาหากินโหดดุมาก ที่เห็นกับตานี่นะ ตั๊กแตนกินภายในแป๊บเดียวหมด <laughs> แล้วก็จิ้งจก กิ้งก่าเนี่ย กิ้งก่าตัวใหญ่กว่าเขาเนี่ยนะ เขาสามารถแบบล้มได้ทั้งตัว <laughs> โอ้โห เขาเป็นแมลงที่ดุมาก แล้วก็แข็งแรง แขนขาข้างหน้าเขาอะที่ตั้งการ์ดเหมือนคล้ายๆตั้งการ์ดชกมวยเนี่ย แข็งแรงมาก ขอบอก <laughs> แต่ที่เอามาให้ดูวันนี้ก็จะให้เห็นมุมมองท่าทางกิริยาอันสวยงามของเขาค่ะ แต่ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นนี่ก็อยากจะให้ทุกคนลองสังเกตดูแล้วลองนะถ้าเจอตัวของเขาเนี่ยลองนั่งดูแล้วเฝ้าดูการพฤติกรรมการล่าการหากินของเขาดู บางมุมก็อาจจะมุมสวยงาม เขาจะมีท่าทางมีบุคลิกแบบงามสง่าสวยงามมาก แต่วันนี้ก็จิตก็เอาแค่แบบพูดเล่าแบบคร่าวๆให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็ลองดูพฤติกรรมของไอ้ตั๊กแตนตำข้าวนี้ดูนะคะ ก็วันนี้จิตก็เอาภาพสวยๆงามๆกิริยาท่าทางลีลาการตั้งการ์ดการดักเหยื่ออะไรบางมุมบางอันนี้ให้ทุกคนได้ลองดูลองติดตามตั๊กแตนตำข้าวดูนะคะ ก็วันนี้จิตก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ เราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ